สวัสดีครับเจอกันอีกครับพี่น้อง
โอ้ยปูหน้าข่อยงามเลย
จานอัน สวัสดีพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
วาดได้ก็โอ้
เมื่อจะไปล่าแล้วครับ
ล่าใส่อีก
ล่าแล้วเนาะพุ่นน่ะปูหน้า
ซื้อมาให้นกกินน่ะ
ซื้อมาหยังสิไปใส่กับอ่ะกับดักหนูน่ะเนาะพุ่นน่ะ
ฮะ
ไปใส่กับดักหนู สิไปดักหนูนะวะ42ตัวนี่
ปูหน้านี่นะ
เออกลับ
จักหลังเฮ็ดน่ะ
ไม่40หลังอยู่บนอีก20กับ70 80พุ่นน่ะ
ไปใส่
ลาบุรีเนี่ย คนกลับอ่ะ
โอ้พี่น้องครับผมออกงานมาเครื่องมือแย่พี่น้อง จานอัน
เกี่ยวมันแล้วของ
พาจั่งใดเนาะที่นี่เนาะ คือบ่เอาน้ำมันใส่แน่อาจารย์
บอยไปเนี่ยเดี๋ยวไปถึงหมอกพอเดียวก็เปี้ยออกแล้ว
เอามันใส่จั่งใดนี่
ใส่สิยากหยัง นี่มือเจ้าของนี่ห้องอากกันเลย
เอ้ยมันใส่จั่งใด ลองเฮ็ดเบิ่งดู
โอ้ยใส่เป็นบ่เนาะ
ลองเฮ็ดเบิ่งดูมันใส่จั่งใด
โอ้ยเงี้ยก็ใส่นี่ อันนี้เสียกมัดดอกเสียกมัดกะมันเนียนหนี
เด้ จักหลังเนี่ยทั้งเบิดอยู่นี่
40
สิได้ไปต้อนกบ่
ตอนนกก็ไปมาบอกไป8 โมงเพิ่นไปซื้อของอะวังแรงนี่ มื้อแรงไปซื้อของ ก็ไปได้ตอนนกอยู่เครื่องมืออยู่ดอก ก็สิตอนอู้กับปีแข็งจัน
นอน สิไปนอนคืนได้แม่นบ่เนี่ยไปใส่หนูเฉพาะแม่นบ่
ก็ไปยามเช้ากลับ ยามเช้ากลับมา
ไปใส่หนูเฉพาะเลยแม่นบ่
เออใส่หนู
ใส่เบิ่งดูมันดีดจั่งใดมันกินจั่งใด บักเกือกม้าตัวนี้เขาเอิ้นนี่
เออ
อ๋อตาย้านแล้ววะ อู้ตาย้านตาย้านอาจารย์
แข็งแข็งแข็งของใหม่แข็ง นี่ดัดแปลงโมไฟแล้วนี่
เอาเหี้ย เอาเหี้ยไปใส่เหี้ยไปนี่
เงี้ยไว้นี่เด้เงี้ยไว้นี่
เอาใส่ดูลองหาหยังมาลองดู
โอ้ย
ว่าระวังมือเด้อระวังมือเด้อ
ว่างไว้
เฮ็ดจั่งใดหินี่
มัน
เดี๋ยวอย่าฟ้าวเหี้ย
มากินเหยื่อ
อยู่จานใด
มันเหยื่ออยู่นี่
เดี๋ยววังสิดีดมือ
บ่ดีดอกคนโมไฟเองเนาะนี่เหยื่ออยู่นี่
เออ
มามันก็มาต่อนี่ต่อตัวนี้
ดี
มาขาบเหยื่อดึงก็ลัน มาถือกูนี่
โอ้ย เฮ็ดดีๆงาง
จับไว้ก่อนสิ
เอิ้นเกือกมาตัวนี้ นี่ <laughs> บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย อุ้ย
โอ้ยลันมือ
โอ้ย โอ
โอ้ย้บ่มันต่อตัวนี้ก็ลันนี่
ย
นี่ตัวนี้
นี่นะ
มันเหยียบตัวนี้ก็ลัน
เหยียบยังไง
มาเหยียบนี่
เหยียบปั๊บเลยวะโอ้ยมันบ่ลั่นตอนนั้น
นี่ ว่าอันนี้มันสิลันนี่
มันไป
มันดึงนี่มันจะดึงเงี้ยเลี้ยวตัวนี้ว่ากันไว้ซื่อนี่
เด้
มานี่มันมาดึงเงี้ยเลี้ยวดึงเงี้ยไปนี่
เส
ดึงเงี้ยไป
โอ
ลั่นนี่มันก็หนีบแล้วนี่
้
หนีบหัวกลับแล้วนี่เอามากินตัวใดแล้ว
แม่นบ่
โอ้ย
กินสดๆได้แม่นบ่
โอ้ยบ่กินที่ปันดอกไม้งัว
<laughs> งัวมันกินหยัง
โอ้ยพุ่นน่ะมันกลับมันกลับกลับมันกลับกัน
เออมันกลับจากหลังเนี่ยทั้งหมดนี่
40อ่ะพุ่นน่ะ หาบเอามื้ออื่นนี่
สิให้ไปนำบ่ติ
โอ้ยอยากให้ไปถ่ายคลิปนี่อยากไป วันใดแล้ว ยามรอบนึงนี่บ่ขาดแต่เช้านึง
ออกมาตอนไหนเนี่ยมื้อนี้เฮ็ดงาน
ออกมาได้8 โมงอะ
มื้อแลงเฮ็ดงานบ่
เฮ็ด
เออมัน <laughs> อยากไปแฮงมันสิไปแต่มื้อแลงนี่บ่
บ่มื้ออื่นเช้าออกนี่8 โมงก็ซั่น
เต
8 โมงข่อยแต่งของออกไปหาเพิ่นคันสิไปนำข่อยสิไปหา ไปรถเพิ่นดอกบ่ได้เสียน้ำมันดอก
เต เพิ่นไปจักคนเอา
ก็สิมีอั่น ลูกสาวอั่นเพิ่นนั่นผู้หนึ่ง
อืม
ให้นั่งหน้าเรานั่งหลังก็ได้
จักโล
125 โล
ไกลแล้ว
โอ้ยเนาะแล่นตัวชั่วโมงเดียวนั่นตัว
เต มันอยู่อำเภอใดก่อนเพิ่นอยู่อำเภอใด
อยู่ไอ้จันทโก
อืม
จอมบึง
หมู่บ้านราชทัศน์จอมบึงนี่บ่
จอมบึงเขาด้านทัตโก
จำทางได้บ่
ค่อยนะ
อืม
ผมยากเติบอยู่แล้ว ไปทางลัดนี่
เอาไปยังว่าจำทางบ่ได้
ไปแล้วดูไม่ได้หลับ
จำทางบ่ได้เด้
จำไม่ได้ว่าทางลัดน่ะ ไปทางตรงจำได้อยู่ แต่ทางลัดจำไม่ได้ ไปทางอันด้านมะขามเตี้ยนจำไม่ได้
จำบ่ได้เลย
ไม่ได้หลับอย่างเดียว
เสียวนกไปนำบ่โอ้บักนี่คืองามแต่ว่า
บ่ ไปบ่ไป
ฮะ
บ่ไป
ขอซะแหน่ตัวนี้
เฮ้ยก่อนนี่นกคุณสิตายพวกนี้
ฮะ
คุณซึกกัน
เสียวไปนำดอก
โอ้เด่นดีโกโก้โกอยู่นี่
ขอซะหน่อยตัวนี้
บ่ได้ย่านอิหยังเลย
นกมันพ่อฝึกแล้วบ่ฝึกจักเที่ย
มีเวลา
ให้ซะ
ไม่ได้ฝึกหรอก มึงนี่ก็ มึงนี่ถ้าไปยากไปคือคุณแล้วคุณคนแล้ว
อืมเอ้า
คุณคนแล้วมึงนี่บ่บังเอิญมันเลือดแตกออกไหมนิ้วก้อยขาดอีกแล้ว
เออ ใส่มาเบิ่งดู
นิ้วก้อยขาดอีกแล้ว มึงเลือดเต็มโป้งเลย นิ้วก้อยได้ป่ะนี่
ใส่ยกลงมาเบิ่งดูจาน
มันนิ้วก้อยเก่าดิ
ใส่
นิ้วก้อยนิ้วก้อย
งามอีหลีเด้นกตัวนี้
งามอยู่แต่ว่านิ้วก้อยขาดอีกแล้ว
ไป
มันไปเฮ็ดเนี่ยมันนั่นเลิกงานมาแม่งเลือดเต็มโป่ง
นกพิการแหน่ที่นี่นะ
เอ้าผมปวดบ่ได้บัดนี้
เป็นนกพิการไปตอนนี้ลงมาลงมา
ปวดบ่ได้
ขอเบิ่งแหน่
นี่นิ้วก้อยนั่นนิ้วก้อย
ขอเบิ่งแหน่ขอเบิ่งแหน่เอาลงมาลงมา
มันปวดบ่ได้
ปลดขึ้นปลด ปลดได้เออ
นิ้วก้อยนิ้วก้อยบัดนี้นิ้วก้อย
ไป
มันตะกี้มันนิ้วเลือดแดงครึ่งอยู่เต็มโป่งอยู่
ใส่เบิ่งดูมันเป็นจังได
นิ้วก้อย
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
เบิ่งนิ้วก้อยมันนั่นนั่นนิ้วก้อยมันขาดออกเห็นบ่นั่นนิ้วก้อยทางนี้มันดำปื้ออยู่นั่นมัน
นิ้วคุดเลยบ่
มัน
เป็นคุดเลยบ่
มันหลุดออกเลยนิ้วก้อยมันน่ะ
หมองหมอนมันออกเลยแม่นบ่
รุดออกเลยนะมันนั่นดำๆนั่นมัน ปูมันงัดอีกก็เป็นหยังเห็นเลือดแดงคืงอยู่
ฟังทางไหน
นี่ฟังข้างซ้าย ทั้งซ้ายทั้งซ้าย
อืม
นี่ทั้งขวาทั้งทั้งซ้ายซ้ายข่อยเนี่ยหันดากใส่น่ะนั่นน่ะแม่นบ่
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกมันจะโป่งขึ้นคือเก่าล่ะ
กุดๆอยู่ เปี้ยเลือดแดงคืงอยู่นี่
อืม
ก็กลับมาจากเฮ็ดงานแม่บางเดียวก็เต็มตุ่มมา
งัด
มันก็ถืออหยังบุ
คายงัดหยังบ่
บ่ฮู้มันเป็นอหยังของมัน
ตามมันเถอะ
นิ้วอันนั้นมันหายแล้วนิ้วอันที่ว่าเจ้าท่วงอ่ะ
งามแม่นบ่
มันหายแล้ว วันนี้มันมาถือนิ้วก้อยจังได๋ก็มันก็ไปถือแต่นิ้วแต่หยังเดี๋ยวนกตัวนี้แหม แม่นบ่นิ้ว
อืม หรือสิให้ยกไปไว้คั่น
โอ้ยยกจังได๋เลย กวางบ่ กวางอีหลีวะ กวางอีหลีวะโอ้
เดี๋ยวก่อนว่า
โหไม่ใช่เอาอย่างเดียวแม่
เอิ้นว่า
เอ้
นิ้วมันบ่ดีเนาะ
ย บ่ดียังไงมันนิ้วมันหลุดซื่อ
เด้
มันหลุดถอบปอก
อืม
มันนิ่งแล้วนกตัวนี้แต่ว่ามันแห่งมาเหมือนนั่นเลือดแดงคือเลือดออกกะมัน
ปล่อยตัวหนึ่งตัวมื้อเช้านี่
มันกินแง่เฉย
ดิ้นกลางๆกลางๆแต่ตี 4พุ่น
นกขันกากกากอยู่นั่นขันน้ำเขาอยู่นี่
เด้
เออ
คันเต็มเสียงไปจัน
ใกล้เต็มแล้ว
เต็มแล้วเนาะ
เออ
เสียงกลางเด้นกตัวนี้
ใกล้เต็มแล้วบางเรื่องเสียงกลางกัน
โอ้ยบอกกันนั้นแห่งคักแห่งงามคักบอกกัน
โอ้ไปโลดไปโลดโอ้ยแตก
ไอ้บักกึกอ่ะนี่บอกบักกึกอ่ะโอ้ยกึกเอากึก
เออกึก ปากเบี้ยวยัง
กึก
ปากเบี้ยวนั่นกึก
เอากึกอ่ะ
กึกเอากึก มันกึก <laughs> มากึก กึกกึก
บักก
กินึเหล้าขาว
กบักกึก
กินเหล้าขาว
อืม
เหล้าขาวอ่ะ
โอ้ยกินเหล้าขาวเหล้าแก้วยัง บักกึกก็ดิ เอ๊ะตัวนั้นของแท้อีหลีเด้ตัวนั้น
เฮ้ยอีกเอาไปรถ
ตัวนั้นเลย
เฮ้ยมันสิแตก
ฮะ
มันสิแตกแล้วบอกฟัง
งามคือหยังนี่ดิ
บ่คิดพ่อ งามก็สร้าง
ฮะ
บ่คิดพ่อ
เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น
เฮ้ยมีแต่ปล่อยออกปลาพุ่นน่ะ
งามงามเด้
เอองามไม่ซื่อ งามจะรูปจูบบ่หอมเขาว่าน่ะนะ
แม่นบ่
เอ้ ยไปโลดไปต่อแข่งกันโลด
ดิ
อืม เจ้าบอกนี่ไปนกไม้ไปใส่แข่งพร้อมหมดแหละ
บู๊ย
งามจะรูปจูบบ่หอมเลี้ยงแล้วมันเป็นแต่คือไปหน้า
เด้
นกบ่ปากปากอยู่หั่นอยู่หั่นปากจะคว่ำบ่งามไม่ซื่อ
ฮะ
บ่ <laughs> เอาถามพวกไปเลี้ยง
อิหยัง
ปากมือเดียว
ปากมื้อใด
ปากมือไปเลี้ยงที่แรก
ตัวใด
คมเดียว บักเอาไปนี่แหละ
โอ้ยมันขันคู่แล้วบอกเอาไปเอาคู่แล้ว บ่เว้าเลี้ยงบอกที่เฮาเอาไปต่อนำกันแหมที่เฮาได้มามื้อนั้นแหม
บักเด้
บอกที่
โอ้บักสองกุกขึ้นสามน่ะ
สองกุกสองกุก
สองกุกขึ้นดานนั่นสามน่ะ พอเบิ่งหัวมันแล้วหัวมันตัดน่ะ
แม่นบ่ มันคือขันสามกุกเต็มกัน
มันขึ้นสามยังว่าสองกุกขึ้นสามยังว่าห่วย
งามคักเลยนกตัวนั้น
งามคักเองเตะเอาเด้อเลย
เอ้าไปยังไปวางซั่น
เขาจะเอามาให้เฮาแหม เขาบอกว่านกสามสองขึ้นสามยังว่าหัวเสีย
ยังก็เอาเดียว
โอ้จังสิจะเอามาให้แหม
เอาเนี่ย
ให้มาให้แหนงนกกันอิหยังใส่ตู้เย็น
นกใส่ตู้เย็นนี่หยัง
ให้นกใส่ตู้เย็นเนาะ
เอานกอิหยังใส่ตู้เย็น
นกห้างเขาว่านั่น
นกห้างอิหยัง เนี่ยเนี่ย
ซับ
โหแต่ว่าเอาไปใส่ตู้เย็นเหรอ
สวยสาบแล้วเนาะ
นี่คือวางซั่น
ลาบเลยเนาะ
ป๊าดโหด
เน่ากับเขาเลี้ยวคาบหนึ่ง25 บาท
มั่วเว้าทั่วที่
อีตัว จะเบิ่งโตตนบ่นั่นลาบไปเบิ่งนั่น
เว้าทั่วที่พี่ดีอยู่คน
เว้าอีหลีคนเฮาต้องกินเนี่ยตัวเนาะ อยู่กับปากกับท้อง
เว้าไป
ก็
ว่า
เว้าความเป็นจริงๆอะนะ
เอาเจ้าเว้าเลี้ยงบอกเขาใบ
ทุกคนต้องกินนก
บอกเขาใบที่เฮาไปเอาอาทิตย์ที่แล้ว
บักเด้
ตัวแรกแหล้ว เจ้าว่าหยังก็
บักหยัง
มันขันน่ะเด้
โอ้บักไอ้บักกึกอะ
เออว่ามันบักเกือก บักไอ้นี่แหละบักเขาใบบักที่มันเขาตบเลยแหละตัวนั้นมันเป็นตาขีดดำๆข้างหนึ่ง
บักเขาเดียวนะ
เออ
มันนกสองเขาถึงสามกุกพุ่นน่ะ
เสียงกลาง
สามกุก
เออบ่ทันได้เสลยดอกให้มันอยู่นั่น
สามอยู่แล้วนกหัวตัดนั่นกันน่ะตัดเพียงเพียงเนี่ย
คือหลวง
โอ้ยเนาะมาหาเถียงเลยนกสองกุกขึ้นอยู่แล้วนกหัวตัดตัดเพียงเพียงเรียบน่ะ
เต
ก็ยังบอกว่านกขึ้นสองกุกถึงสามก็ยังบอกอยู่ตั้งแต่เฮ็ดคลิปที่แรกกับตัว
เต
ใช่ก็สิคุ้มเอาติ
เอาสิไปยังง่วงก่อนมื้ออื่นเว้าดีๆเด้อ
แปดออกกะ8 โมง
เต
พร้อมก็ รายงานตัวรถ จะไปฮับ
เต
เออขี่มอเตอร์ไซค์ไปฮับก็เดี๋ยวนั่นแหละ
เอาเสียผ้าไปนำบ่
บ่อยไปเหียงใช้ไปสิพาขิ้งไปตัว
บ่อาบน้ำเลยบ่
อาบบ่อาบพูดก็ได้ตัวบ่ บ่อาบก็ได้ตัวกลับมามันเช้ากลับมามัน
เต
สิอาบไปหยังเนาะข้อยบ่เคยอาบจักเทื่อไป หนาว <laughs> หนาวแห้งนั่น
โหดแท้ว่ะ
สิต่อนกก็สิต่อนกเอานกไปนำโอดว่ามันสองกุกก็ล้มดีๆมันมื้อนี้มันเอามาโซ่อยู่
เต
นกไข่ไข่ไก่ขอไก่มันน่ะ
เต
มาโซ่อยู่
โอ้ยอยากได้ตัวนี้นะ
เฮ้ยบ่
ไอ้ซ่านี่
บอกตัวนั้นมาเปลี่ยนหน่อยมาตัด
ฮะ เอานกฝึก เอานกจิตนกจิตต่อเราไปเปลี่ยนกับนกไม้บ่
โอ้ยเปลี่ยนแล้วเนาะนกสามกุกเนาะ
เอ
ตาเทพเขาว่าน่ะ
้ยใส่ยังกะ
แต่ปลดออกพะเนียดมาเห็นแล้วหัวมันน่ะ นกสองกุ๊กขึ้นถึงสาม
เต เออ
แต่ว่าหัวตันบ่ตันแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงขันดอกในป่านั่นน่ะมันเขาเร็วเกิน เขาว่าปั๊บเหยียบปั๊บแล้วเนาะ
เออ เออ
แต่ว่าเห็นหัวมันแล้วบอกว่านกสองกุ๊กขึ้นถึงสาม
เออ
แต่ว่าเขาจะเอาบ่ให้ จังไดก็บ่ให้ให้ในหยังให้นกอัน ยังสิให้เอามาแหม โอ้ยมันก็อยู่ในตู้เย็นหมดแล้วเนาะ
เอาเดี๋ยวพิจารณาก่อนมื้ออื่น ทั้งข้าได้เอานกไปนำ
โอ้โหแล้วไปว่าไปก็แล้วแต่ว่าไปพากันไปแต่งๆของเรียบร้อยแล้วนี่
แต่งแล้วแม่นบ่
แต่งแล้วนี่
สิเอาอิหยังไปในห้ำเอาไปบ่
ถ้ามึงเอาไปเครื่องถุง
เอาไปหยัง เอาไป
ขี้ไต้เอาพี่พุ่นปูก็ถือไว้แล้ว60 บาทปูมันได้40 ตัวเอ้ย40หลังพอดี
เอา ใส่สิเอาปูไว้ใส่เอาปูไว้หม้องใด
ปูว่านี่ปูนี่เน็บซะนี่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 หมองที่ดีนี่ปูเสียบวงนี่
อืม อืม
มานี่มันนี่ปูมันจะอยู่ลักษณะนี่ ปูเสียบว่านี่มันดึงปูปั๊บมันก็ลั่นแล้วนี่
อืม
เสียรถหน้าขึ้นรอบนึงว่าขาดได้20 ตัว
มันบ่ ได้ใส่โดนมันสิลั่นบ่ล่ะ
โอ้ยว่าขาดได้20 ตัวบ่ซื้ออยู่หุ่นกลับอยู่หุ่นอีก
อืม
หอบหนึงหุ่น
คือมีแต่สนิมแท้
เอ้ย ขี้ไต้ก็มีอยู่หั่น
อืม
บ่เหลือบ่เหลือจานเสียรถเข้าไป ใส่เที่ยนั่นรอบ120 ตัว
เขาเจ้าใส่นำจั่งใด
ใส่น้ำตีนผู้ไปนั่นแหล้วน้ำเหล้าน้ำ ปลาน้ำหยังไปแล้ว
มันบ่มีไฟดีไฟหน้าบ่มี
ไฟหน้าหยัง
หือ
ไฟแวดนี่สิอึดสิอยาก
เจ้ามีอยู่บ่
อุ้ย แปดคนกัน พายหมดบ่
อยู่ไส
อยู่พุ่นก็หาหกหัวอยู่น้ำอ้ายอีกสองสามหัวพุ่นน้ำข่อยอีกหัวหนึ่งนี่
เต เท ของเจ้าก็มีไฟแบตบ่ไฟแบตข่อย
นี่เหรอเนาะ
เอาไปผู้เฒ่าแล้วไฟแบตข่อย
นี่
อืม
แก่มันตั้งขึ้น
อยากให้ไปนำครับพี่น้องโอ้เพิ่นชวนไปราชบุรี อยากให้ไปนำหลายโอ้ตาตาตานะ เออเฮ็ดดีแท้วะ
เสี่ยวพิบกันเลยตัวนี้
ชาร์จไปเนี่ย
ซาเร็วเต็มเลย
ตีปาดคือกระพริบดีเดียมตา โอ้ มันผู้นี้โหดแต่ว่าโอ้
เชื่อกันเลยนี่ เชื่อกันเลยนี่
โอ้โหดแต่ว่าจักบาทนั่นน่ะ
400 กว่าบาท
ปาทูว่ะปาทู
เชื่อกันเลยนี่
ปาทู
โอ้ยเชื่อกันเลย ทั้งหมด
ปั๊บเลยวะ
เชื่อกันเลย
อืม ก็ว่านี่วันถอดเสียวนี่วันต่อไปใส่อย่างเดียววันนั้น
โอ้ยกลับอยู่ผมมืออื่น
เด้
แซ่กกระลอก
อืม
เตรียมเผาเลยด้วยแล้ว
อืม เอาครับผมเดี๋ยวจังไดคอยฝากติดตามพี่น้อง สิได้ไปน้ำแกบ่
เตรียมไว้แล้ว เอามีไว้ใช่นี่
ฮะ
เอามีไว้ใช่นี่ไว้ใช่กระลอก10 หลัง10ถึง10 ตัว
ใส่เหี้ยขนุนน่ะนะ
เออ ผมมีใช่นี่เอายางมัดไว้
อืม
ไปใส่
อืม
ชั่วโมงเดียวไปยามรถ10 หลัง10 ตัว
เด้
กระลอก
เรียบร้อยเบิด
มีแต่รุ่นแขนนี่กระลอกดอนนะ
เด้
เออผมมาเฮ้ย
อิหยัง โอ้ย
อย่าปาก
กึกกึกไอ้กึก เอาจั่งซั่นล่ะ
นี่บ่จริง
เดี๋ยวสิ พิจารณาก่อน
เอ้า
เออบ่เกินไอ้8 โมงดอกให้คำตอบ
อยากไปให้คลิปแบบว่า
ครับ
วิถีชีวิตหากุ้งหากินไปนำแหน่ตัว
เออ
เอ้ยทราบได้ไปไหม
อืม
ไปก็ไป จะดากรถก็ฟรีอิหยังก็ฟรีหมดตัว
เอออยากให้ไปนำแฮงพี่น้องครับผม
เออ
เอาครับผมคอยติดตามครับพี่น้องที่ได้ไปนำเล่าบ่
รถเจ้าของก็บ่ได้ไป
เออว่าล่ะ
ไปรถเอี้ยเอี้ยมันสิไปอยู่แล้ว
ว่าล่ะ โทรนัดตั้งแต่วันจันทร์
เออเพราะเจ้าของจ้างเขาใช้งานเจ้าของนี่ขาดทุน600
<laughs> จนมื้อนี้ จนมื้อนี้วันเสาร์แล้วพี่น้องครับ
ของขา
ไว้เจอกันไหมในคลิปหน้าครับผมกับจันอันขอลาไปก่อนพี่น้อง
ดทุน600ดิ
สวัสดีครับจันอัน
สวัสดีครับ
สิได้ไปบ่ได้ไปยังคอยติดตามพี่น้อง
ก็บ่ฮู้เด้อนั่น